โอ้โหไม้มงคลของน้าเล็กฮะวันนี้ สาคูด่างฮะ หรือว่าว่านนกยูง ใบด่างสวยงามมากๆเลยฮะนะ กำลังเริ่มขึ้น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลของน้าเล็กที่ เพาะไว้ฮะนะ ก็คือสาคูด่างหรือว่าว่านนกยูงครับ ก็เป็นไม้มงคลแห่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาค้าขายนะ ค้าดีขายดีฮะเนี่ย สาคูด่างนี่ก็ หัวของเขาสามารถทานได้ อันนี้น้าเล็กเพาะจากหัวนะฮะเนี่ยเอาหัวของเขามา วางไว้ในแล้วเอาดินกลบ เนี่ยฮะ เนี่ยเริ่มแทงหน่อขึ้นอีกนี่ฮะ คือยังน้าเล็กไม่ได้ตัดหัวนะก็เลย ไม่ได้แยกว่า แต่ละหัวมันเกิดได้กี่หน่อ เนี่ยก็เพียงแต่ ใส่ไว้แล้วมันเกิดในแต่ละหัวหน่อหัวหน่อนะฮะ นี่อันนี้ ได้สองหน่อนี่สวยๆเลย ตัวนี้ใหญ่สุด นี่ฮะ มีหลายคนต้องการกำลังหาอยู่นะแล้วก็ ส่งให้ไม่ได้เพราะกำลังเพาะอยู่ฮะเล็กๆเหลืออยู่แค่นี้แหละฮะ เอาไว้ทำพันธุ์ สวยๆกัน ก็พามาชมฮะ ความสวยงามของไม้ใบด่าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ